ก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม WarZ นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ไทบ้านซี วันนี้ผมก็มาอยู่ในเซิร์ฟฟาร์มนะครับ เป็นเซิร์ฟยิงกันตายเนาะ แล้วก็มีคนฟาร์มอยู่ด้วยนะ จะมาสร้างความปั่นป่วนสักนิดหนึ่งนะครับ คือเซิร์ฟฟาร์มเนี่ยโดยปกติแล้วแบบ ลงมาเนี่ยเขาจะตี้กันใช่ปะเขาจะแบบว่าเออตี้กันเพราะว่ากลัวตายไงคือแบบ ใครไม่ตี้เนี่ยมันจะมันจะมายิงคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเออแต่นี่คือผมเปิด God Mode มานะครับ ผมเปิด God Mode มา <laughs> เข้ามาไม่ออกหมดเลยอ่ะดูดิ หายไปหมดแล้วอ่ะนะครับเพราะว่าผมไม่รับตี้เนี่ย <laughs> เมื่อกี้นะมีกันอยู่สามคนในเซิร์ฟนะ ตอนนี้นี่คือแบบ เหลือคนเดียวแล้วนะ ไม่รู้ไปอยู่ไหนเนี่ยเออ ที พี ไปดิ เออ <laughs> เดี๋ยวออกไปอีกเซิร์ฟดีกว่านะครับ ไปไปอีกไปอีกเซิร์ฟหนึ่งดีกว่า มันออกไปแล้วอ่ะมันมันกลัวนะฮะ <laughs> เมื่อกี้ผมเข้าไปนะอันนี้นี่นี่เซิร์ฟแรกสามคนดูนะครับสามคนนะครับ ผมเข้าไป <laughs> จะเหลือกี่คน เดี๋ยวนะผมจะไม่รับตีนะครับ แต่ผมจะเปิดก๊อตแล้วก็จะแบบทำให้มันระแวง โอเคผมเปิดก๊อตละ ผมจะไปกวนไปกวนมันละผมจะขึ้นตึกไป ขึ้นขึ้นขึ้นเฮ้ยมีคนอยู่บนตึกเหรอวะ มีคนอยู่บนตึกมีคนอยู่บนตึก มีคนอยู่บนตึก เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอก่อนนะครับผมจะไม่ให้เขาแบบเดี๋ยวใกล้ผมนะเดี๋ยวเขารู้ว่าผมเปิด
ห้าสี่สามสอง
ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วหนึ่ง ได้ยินปะทุกคนได้ยินมันปะไปแล้วจ้าห้าสี่สามสองหนึ่ง เออ เรื่องระแวงจัดเลยอะคือแบบใครเข้ามาในเซิร์ฟในเซิร์ฟฟาร์มแล้วไม่รับตีนะคนนั้นคือแบบ คือคนอื่นอาจจะหนีเลย เพราะว่าคนอื่นเขาฟาร์มเขามีของไง เออ เดี๋ยวรอดูนะครับอีกสองคนอยู่ไหนวะ เออยิงยิงให้มันระแวงกัน เออเออเอ้ยเอ้ยเอ้าเฮ้ย ใครวะเนี่ย ไอ้โอ้ยไอ้ตัวเดฟมันเดฟอ่ะเดฟ มันเดฟใครวะ มันเดฟปะวะหรือว่ามันแบบวิ่งไปจนจนจนมันวาร์ปวะ <laughs> เมื่อกี้ผมละ ตายตาย นี่ยิงไปดอกหนึ่ง อีกคนอยู่ไหนวะ อ้าวอ้าวทำท่าจุกทำท่าจุก <laughs> ไปโอ้ยมันเอ้าเฮ้ย ทำไมวิ่งทะลุไปได้ทั้งบอสทั้งคนเลยวะเดี๋ยวก่อน ทำไมเมื่อกี้วิ่งทะลุไปได้ได้ทั้งบอสทั้งคนเลยวะ โอ้โห ไม่ได้ฟาร์มดีหรอกคนเนี้ย มันไม่ดีว่ะมันไม่ยอมดีว่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันมันยิงกันตาย <laughs> ไม่เกี่ยวด้วย เออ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 ไม่เกี่ยวด้วยไม่เกี่ยวด้วยยิงกันตายเองด้วยมันดักกันเองด้วยผมผมไม่เกี่ยวด้วย เออ ตอนนี้เขาไม่ใช่ความผิดผมนะครับ ไปไหนแล้ววะ แล้วมันจะไม่ออกเว้ยมันจะยิงกันต่อจะยิงกันต่อไอ้พวกนี้มันแบบ มึงโดนกูแน่อะไรเงี้ยคือมันไม่ออกเว้ยคอยดูนะมันจะไปยิงกันอีกรอบหนึ่ง จะมีใครออกหรือเปล่าเดี๋ยวมันมาแล้วมันมาแล้ว ทำไมมัน warp อ่ะ มันวิ่งไวจน warp เหรอวะ คือ map ฟาร์มมันวิ่งไวนะมันอาจจะเห็นเป็น warp ได้อะไรเงี้ย หนูจะเข้ามา <laughs> ฟาร์มไม่มีความสุขหรอกพวกมึงอะ <laughs> ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วทุกคนรอรอรอโอ้ยมันขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวผมจะ ขึ้นไปดูนะครับ อยู่ไหนวะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงซัดแล้วซัดแล้วเอาเอาซัดแล้วครับโอ้จังหวะนี้เอาเอาเอาตายตายอ้าว เฮ้ย ซัดกันแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย รอบนี้ใครชนะวะ นี่แหละฮะสภาพเอาออกมาแล้วหนึ่ง โห เราเราออกเราออกบ้างนะครับอันนี้มันมายิงอ่ะมันไม่ได้มาฟาร์มอ่ะคนนี้มันมาดักฟาร์มคนอื่นอ่ะ เฮ้ย ดูดูดูก่อน อย่างนี้ผมเข้าเซิร์ฟสองเซิร์ฟหนึ่งเนี่ยเอ้ยเหลือคนเดียวเองอ่ะ <laughs> มันไม่ฟาร์มกันแล้วอ่ะมันเข้าไปอยู่ safe zone กันแล้วอ่ะเข้าไป safe zone กัน อุตส่าห์เข้าไปปั่นป่วน ไอ้ <laughs> เซิร์ฟแรกคือแบบเข้าผมเข้าไปปุ๊บไม่รับตีไม่ขายหมดเลยไอ้เซิร์ฟสอง <laughs> ไปแล้วเนี่ย <laughs> นี่แต่เสียงก็ไปแล้วห้าสี่สามสองไปแล้วเนี่ย สังเกตดูว่าเซิร์ฟปกติจะจะ วิ่งไม่ไหวเท่าเซิร์ฟฟาร์มนะโอ้ทำไมเซิร์ฟ safe zone มันคนเยอะจัง <coughs> เนี่ย โอ้ย safe zone คนเยอะมาก ไปแล้วไปแล้วเขาไปแล้วผมก็อยากลองเล่นนะ ลองไปยิงกับเขาดีกว่า เอาเซตนี้แหละไปยิงอ่ะ ผมยิงไม่เก่งนะครับ โอ้โห โดนยิงหลังสามนัดส่งแล้วแตกเลยนะอันนี้มันเซตแบบเซตฟาร์มนะครับมันโหดกว่าเซตที่ผมใส่เซตกัญชา โอ้ยโดนยิงหัวเดียวแตกเลยอ่ะ เอาใหม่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  แก้มือแก้มือนะเอาไปยี่สิบอันก็พอแล้วไม่มีประโยชน์หรอกเอาไปเยอะๆอะผมอะ ไปถึงผมนะคนอื่นก็ไปเยอะเรื่องของเขานะ ดูดิเขาเล่นเขาเล่นเซตไอ้นี่กันหมดเลยนะเซตฟาร์มนะครับคือผมไม่มีเซตฟาร์มไง ผมไม่มีเซตฟาร์มไงแล้วก็แบบอืมเป็นไอดีใหม่อ่ะเป็นไอดีใหม่อ่ะเป็นไอดี dev อ่ะแล้วแม่งไม่ฟาร์ม ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับอ่ะแล้วเขาไปยิงกันอยู่ไหนวะ ข้างบนเหรอ ยิงกับเจ้านี่ก็ได้ เฮ้ยเอ้าลืมเปลี่ยนเรือเปลี่ยน magazine มานะเอ้าดูดิมันไม่เก็บเซตผมด้วยซ้ำอ่ะ มันเก็บแค่ยาน่ะดูดิมันเหยียดจ๋าหมูขนาดไหนอ่ะทุกคนอ่ะ ดูดิ เขาไม่เก็บเซตผมเลยอ่ะเซตกัญชาเลยนะเว้ย เซตกัญชาเลยนะเมื่อกี้ผมลืมเปลี่ยน magazine มานะครับ นี่ลืมเปลี่ยนยิงไปได้สิบนัดแล้วก็ตายอ๋อมันยิงกันอยู่ข้างล่าง โอ้โหดูดิมันตีกันนะมันตีกันนะ อะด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 ะ อะดะดะดะตีกับสไปดี้ดีกว่าสไปดี้ชื่ออะไรวะ เออตีดีกว่าตีดีกว่าตีกับสไปดี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราช่วยยิงเพื่อน love เออก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิก็มาดิเออเราเราคุมเกมแล้วเราคุมเกมแล้วเพื่อนเราคุมเกมแล้วเพื่อน โอ้ยเพื่อนเพื่อนกูเตะ ดูดิ ปืนมันแรงปืนมันแรงอ่ะโอ้โห โอเคพอละ มันไม่เก็บเซตผมเลยอ่ะโคตรเหยียดหยามอ่ะคือแบบ เอ็งบังอาจดูถูกกัญชาเหรอวะ ไปเซิร์ฟฟาร์มกันต่อดีกว่านะครับ จะไปอ่าเซิร์ฟสองมีสองคนแล้วนะครับเดี๋ยวดูกันว่า ไอตัวเดิมเปล่าวะยังอยู่เปล่าวะไอที่มันยิงกันน่ะ ไม่ไปกวนคนฟาร์มซะหน่อย ทำให้มันระแวง โอ้โหคนเดิมมันยังอยู่ เดี๋ยวผมทับกันละ เราจะไปยิงกันเฮ้ยโอ้โหมันมันลงมายิงกันเว้ยทุกคน มันมันไม่ลงมาฟาร์มแล้วมันไม่ใช่เซิร์ฟฟาร์มแล้วโอ้ยมันลงมายิงกัน
ไอ้นี่
อ่ะเรียบร้อยใจเย็น ใจเย็นเหรอเรียบร้อยโอ้โหแต่แตกดูดิ ดูดิ คนดูแต่แตกดิ
โทษ
ขอโทษ
ลงมาเก็บ
โอ
เฮ้ย้
ผมยังฟาร์มไม่ได้
อุ้ยมีคิริโตะด้วย ดูดิ
ฟาร์มยังแม่งได้เหรียญยังไม่ถึงสองสามร้อยอันเลย
เออนี่
นี่ได้ร้อยกว่า
เออ
ขอบคุณครับ โอ้โห แจกของมะเนี่ย
ของนาย
อ๋อใช่
ของไหน แจกของปะเนี่ย ของตัวเองแล้วบอกคนอื่นแจก โอ้โห นี่เขามาลงมาฟาร์มนะ
เฮ้ยเก็บบิตคอยน์ขอบิตคอยน์ก่อน
ผม เออขอบิตคอยน์ก่อน นี่ <laughs> ลุมยิงผม <laughs> กูไม่ตายหรอก
มอนดำยังไม่เกิดเลยห้องนี้บอกไว้ก่อน เมื่อกี้พูดเล่นเฉย กลัวโดนยิง
<laughs> มันยิงผมไม่ตายเว้ย มันยิงผมไม่ตายมันยิงผมไม่
อุ้ยเข้าดีพี่
ก็ดีมันยิงผมไม่เข้าเว้ยแล้วมันเอ้ยเรียบร้อยตาย
ตาย
มันโดนวัดตบตาย ไม่รู้นะเว้ยไม่ได้ไม่ใช่ความผิดกูนะเว้ยมึงโดนวัดตบตายเนี่ยเออเออเดี๋ยวมึงก็โดนวัดตบตายคนหรอกเออเออเอาเอาตายตายมึงตายเกือบแตก
เก็บของเลยเพื่อน
เออมึงโดนวัดตบตายนะเว้ย เออเดี๋ยวสร้างความปั่นป่วนในเซิร์ฟฟาร์มกันครับ
คืออะไรมายิ้มไม่ตาย
ไม่ ไม่รับเออคืออะไรวะยิงไม่ตายอ่ะคืออะไรวะ คืออะไรวะ นะทำไมยิงไม่ตายอะครับ โป๊เปล่า โป๊เปล่านะ โป๊เปล่านะ นี่นี่ทำท่าเอาหัวมุดนะครับมันจะได้สงสัยว่าเฮ้ย ยิงตัวไม่ตายหรอวะดูลงยิงผมเลย
โปเปล่าวะยิงโปเปล่า
เฮ้ย โป๊เปล่าวะโป๊เปล่าวะโป๊เปล่าวะ
โปเนี่ยโปแล้ว
เอ้ยโป๊
ดูดิยิงไม่ตายโหแอดมิน
เออ
แอดมินหรือเปล่า
ไอ้มีหรือเปล่า
เออมินแอดมิน
ไอ้มีหรือเปล่าไอ้มีหรือเปล่าเอา
ยิงใหม่ดินับหนึ่งสามช่วยกันยิงใหม่มา
สรุป ทำตัว
มาดิ
ทำตัว
หนึ่งสองสาม
กูทำอะไรวะ
ลองดูดิมันจะตายไหมวะ
ยังไม่ทำอะไรเลย
จะตายเผื่อเผื่อเซ็ตมันถึกเผื่อเซ็ตมันถึก
ตอนนี้ตอนนี้คนตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยบอสดำเกิดบอสดำเกิด
เผื่อเซ็ตมันถึก
เอ้ยวัดดำเกิดเว้ยวัดดำเกิดเว้ยเราเราเอาของเว้ยเราเอาของเว้ย
บอสดำกันนี่นะ อย่ายุ่งกับบอสฉัน
เออเราเรา
วิ่งมานี่ดิเฮ้ย
เราเอาของเว้ยเราเอาของเออใครไปใครไปยิงกูวะมึงยิงกูไม่ตายมึงยิงกูอีก
มึงไม่แจกของเลยเฮียพวกกูมาเล่น
เออ
เอาด่ากูเฉย
มาเล่นแม่งตั้งกี่คนแม่งไม่แจก
ด่าผมเฉย เอาอะไรอ่ะบอสดำอยู่ไหนวะ ไอ้นั่นมันลากบอสดำไปตีคนเดียว ลากบอสดำไปตีคนเดียว บอสดำบอสดำมัน drop ของชิ้นเดียวนะครับดูดิดูดิเอ
เรื่องโคตรเหี้ยเลยสัส
อ
เออเฮีย
อย่ามายุ่งกับบอสฉัน
เราเราเอาของ <laughs> เราเอาของ
แล้วดูดูดูแอดมินแอดมินเหี้ย
แอดมินอย่าเหี้ยอย่างนี้ ไอ้ไอ้เฮียดิแอด
ทำตัว
เราของบอก เออสวย
เออเรียบร้อยแตกไปหนึ่ง เราของเราของคนเอ้าเอ้า
เออนะทำตัวนะแอดมินนะ เจอนะ
เอาตัวนะเออดีดีแล้วมันรู้จักผมแล้วมันรู้จักแต่ไอเกอร์สองเอ็กนะ
ยิงเหี้ยเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยยิงทำไมล่ะเฮ้ย
เอ้ยอี มันบังอ่ะ
ไอสัตว์ยิงอยู่
เอาเอาเอาเรียบร้อยเอายิงกันตายแล้วเริ่มแตกคอกันแล้ว เอาเริ่มเริ่มเริ่มแตกคอกันแล้วทุกคนเอ้ยต่อยไปเอาของ
กู โดนโดนวอตตบตายเด้อ
รู้จะเอา
ไอ้นี่เฮีย
ใคร
มึงดูแอดมินเหลี่ยมใช่ไหมเลยเนี่ย
ไอ้ไม่เหลี่ยมว่ะ
วอตบแรง
การแกล้งคนนี้มันสนุกจริงๆครับดูดิวัดดำมันโคตรถึกอ่ะ
เยี่ยมไม่ตายแอดมินไอ้เหี้ย
ได้ละดิดนะได้ละดิดโอ้ อิลิโตะ
อะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
โคตรเหี้ยเลย
โคตรดีอะไร
เอออะไรวะ
อย่านะอย่านะแต่
ของไม่แจกดูของอีก
เดี๋ยวผมพิมพ์
ของก็ฟาร์มยาก
ผมไม่ได้
บอสก็กว่าจะเกิด
ผมผมผมไม่ได้
แย่งกัน
อาแจกบงแจกบอส
คนอื่นได้
ฟาร์มอ่ะ
เออเออจริงอันนี้จริงนะ
อืมแต่ว่าแต่โดเฮียไม่ให้คนไม่มีของ
อันนี้จริงนะอันนี้จริงนะอันนี้จริงนะ
คนไม่มีของก็จะไม่เล่นกันอยู่แล้ว
ผมผมไม่ได้ คนอื่นได้
ตอนแหล
มีคนเนียน
คำเดียวกับตอนแหล
มีคนมีคนเนียน
แจกได้หมดแหละ
แจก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 บอสดีเป็นการถ่ายโทษอ่ะแจกเลย
เออแจกบอสดิเออใครจะยิงกูดิ
แจกว่าเป็นการไถ่โทษ ผมผมไม่ได้ ถ้าผมแจก แสดงว่าผมได้ดิ
เออแจกบอสดิโอเนี่ยอุ้ย
<laughs> เฮ้ยมันไม่เนียนขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
เออ มันก็ต้องมารอเขาดำกันดิ
ไม่ต่อให้ได้ไม่ได้มันก็แจกได้
อ้าวต่อให้ได้ไม่ได้ก็ต้องแจก
เออบอสก็ไม่ได้ของก็ไม่แจกบอสก็ไม่แจก
สรุป ลงมาแกล้งโดนด่าเฉย
บอสก็แจกอย่างเดียวไม่แจกคนตีนเลยเลย
แล้วดู
เออ
เราจะมาดูดอก
แจกแต่กัญชาเพชรแต่ไอ้เหี้ยมาทำเหี้ยอะไร
เออ ด่าด่าด่าเข้าไป
ยิงบอสได้อย่างเดียวยิงเขาไม่ไหว
นะผมทำไม ผมจะร้อง
บอสอะไร
แล้วนะ
แจกบอส
โหล ทำเอา
สบอย พอกูพูดอย่างงี้ก็ด่ากูสบอยอีกคือแบบด่ากูไม่พักเลยอ่ะ
ล็อก
มาโดนเหรียญทำไม
เออโดนเหรียญทำไม เออถ้าถ้าถ้าผมแจกแตกกันแล้วก็แล้วก็บ่นกันอีก
เหรียญในตัวแม่งสามสิบสี่เนี่ย จ้าแม่งเล่นน้อยชิบหายเลยแย่งกันเก่ง
เออ แล้วแล้วทำไมแล้วทำแล้วทำไมมาออกกันอยู่เซิ
ไม่แย่ง ตัวมัน เหี้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ร์ฟนี้วะงง ถ้าผมจะเอาคิริโตะไปแอบ drop ไว้นะครับ
จะหนีไปไหน
อะไรอะยิงกูเฉยอะกูไม่ได้หนีล่อบอสครับพี่
ไม่
อย่าฟาร์มก็ลากบอสฟาร์มเอง
เอออยากฟาร์มก็ลากบอสฟาร์มเองเริ่มเริ่มเริ่ม
อ๋อก็ลากพี่ก็ได้หรอก
ไม่
แตกคอแล้วเริ่ม
แยกกันฟาร์มเลย
เริ่มแตกคอกันแล้วเริ่มแตกคอกันแล้ว
เออฟาร์มไปเลย
ใครที่ใครที่มัน
เริ่มแตกคอกันแล้ว <coughs> เอาไอ้นั้นได้ มันวิ่งไปพอดี
เอ้ยแล้วมามึงมาอะไรตรงเนี้ยกูจะลากมาเฮ้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อเหรอ แย่งผมมาด้วยนะส่วนนึง
อ๋อไม่ไม่มันตามผมมา
เฮ้ยดูไอ้เหี้ยแล้วโอ้โห ก็ขโมยบอส
เอออย่ามาขโมยบอสนะ
มีบิตคอยน์พันห้าเหรียญครับ
เฮ้ยมึงอ่ะมึงอ่ะเพื่อน มึงอ่ะมึงอ่ะ
มีบิตคอยน์หนึ่งพันหนึ่งพันห้าร้อยเหรียญครับ
มาเดี๋ยวผมจะแจกบอสเขาละ
อ๋อฮัลโหล
หาคนหนึ่งหนึ่งไฮโลครับ
รับเซตสปอนห้าสิบ อันนี้เขาน่าจะเห็นละมั้ง
โอ้ดูดู
โอ้น้อยเกินแอดเอาเยอะดิ
เออพอแล้วแค่นี้พอแล้วแค่นี้พอแล้ว แค่นี้พอแล้ว
เฮ้ยมายุ่งอะไรอ่ะโอ้โหแอดแจกไว้ตรงนี้นาย
เออ
นายไปที่อื่นเดี๋ยวแอดก็แจก นู่นน่ะเต็มเลย
เออแจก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 เข้าไปนะครับสองสามร้อยตัวก็แจกไป ระวังโดนบอสตบตายนะครับทุก
ตายตาย ตาย
คนระวังโดนบอสตบตายนะครับ
ฮัลโหล
เราเราใจดีนะครับเราเป็นแอดมินที่ใจดีนะครับโดของคนอื่นแล้วก็แจกนะ เออโอ้ยดูดิดูบอสดิคน
แอดมินแอดมินขอบอสดำหน่อยแอดมิน
เออมึงเอาไหมล่ะ
บอสดำเสกไม่เป็น
ขอตัวก็ได้
บอสดำเสกไม่เป็น
อืมบอสดำสักห้าตัวก็ยังดี
บอสดำเสกไม่เป็นเว้ย
มึงจะเอา เอาไหมเอาไหมเอา
โอ้ดูดิโหผมใจดีขนาดไหนเนี่ยทุกคนแคปภาพไปก่อน
เอา ระวังนะ ว่า
โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะมาแกล้งคนขำๆในเซิร์ฟเวอร์เฉยๆนะครับเจ้าด่าอีกแล้วอ่ะด่าทำไมอ่ะ
แอดมินพ่อตายไอ้สัตว์
โอเคนะเอาไว้เจอกันนะครับในคลิปต่อไปแล้วกันใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเกม cast พอดีเลยนะ
แอดมินขอบอสดำหน่อย
โอเคไว้เจอกันครับบ๊ายบาย
นี่